ก่อนหน้านี้นะครับ Fujifilm เนี่ยได้ประกาศเอาไว้ว่ากำลังพัฒนาเซ็นเซอร์รุ่นใหม่ที่เป็น Stack CMOS นะครับ นั่นหมายถึงว่า Fuji กำลังก้าวเข้าไปสู่การถ่ายภาพนิ่งความเร็วสูง ความละเอียดสูง รวมทั้งวิดีโอคุณภาพสูงที่เป็น สี่ เค กับ แปด เค อย่างแน่นอนนะครับ ในการพัฒนากล้องเนี่ยสิ่งที่ตามมานะครับ ก็คือการพัฒนาเลนส์ให้รองรับกับเซ็นเซอร์รุ่นใหม่ แล้วก็กล้องรุ่นใหม่ในทุกๆด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความละเอียดความคมชัด ความเร็วในการโฟกัส ความแม่นยำ รวมทั้งอื่นๆด้วยนะครับ ซึ่ง Fuji เนี่ยก็มีออกเลนส์ออกมาล่วงหน้านะครับ ก็คือตัว สิบแปด เอฟ หนึ่งจุดสี่ ยี่สิบสาม เอฟ หนึ่งจุดสี่ Mark ทู แล้วก็ตัว สามสิบสาม เอฟ หนึ่งจุดสี่ คราวนี้เนี่ยมันก็มีคำถามว่า เฮ้ย แล้วทำไมต้องมีเลนส์รุ่นใหม่ด้วยนะครับ เลนส์รุ่นเก่ามันมีปัญหาอะไรเหรอ แล้วไม่เปลี่ยนได้ไหม หรือว่าถ้าเกิดเราใช้กล้องรุ่นเดิมนะครับ แล้วเราไปใช้เลนส์รุ่นใหม่เนี่ย มันจะมีอะไรที่ดีขึ้นบ้างนะครับ ซึ่งจริงๆรายละเอียดตรงนี้ผมเคยอธิบายไว้แบบอย่างละเอียดหลายรอบแล้ว แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะมาสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่ง เซ็นเซอร์ที่มีความละเอียดมากๆเนี่ยจะต้องใช้เลนส์ที่มีความสามารถในการแยกรายละเอียด แล้วก็ความคมชัดที่สูงขึ้นนะครับ ลองดูค่ากำลังแยกขยายของเลนส์ที่เหมาะสมกับความละเอียดของเซ็นเซอร์จากตารางนี้นะครับ จะเห็นว่าเซ็นเซอร์ขนาดเดียวกันเมื่อความละเอียดสูงขึ้น ก็จะต้องใช้เลนส์ที่มีกำลังแยกขยายสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเลนส์จะต้องออกแบบและผลิตให้ดีขึ้น เพื่อให้คุณภาพที่ดีขึ้นเหมาะสมกับเซ็นเซอร์ สิ่งที่ได้ก็คือภาพที่คมชัดมากขึ้น รายละเอียดมากขึ้น มาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ขาดหายตั้งแต่กลางไปยังขอบภาพนะครับ แล้วถ้าเราใช้เลนส์ที่ไม่เหมาะสมกับกล้องและเซ็นเซอร์ล่ะ มันจะเกิดอะไร เลนส์ที่ดีไม่มากพอเนี่ย มันจะทำให้การเก็บรายละเอียดของกล้องเนี่ยได้ไม่เต็มร้อย สมมุติกล้องเราเก็บรายละเอียดได้สองร้อยนะครับ แต่เลนส์เนี่ยมันเก็บได้ร้อย เราก็ได้ภาพแค่ร้อยนะครับ แต่ถ้าเราบอกพอใจแล้ว เฮ้ย เท่านี้ฉันโอเค มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ ใช้ได้ แต่ถ้าเราอยากถ่ายให้ได้เต็มสองร้อย แบบรีดมาทุกเม็ด เราก็ต้องไปใช้เลนส์รุ่นใหม่ที่เหมาะสมกับเซ็นเซอร์ใหม่นั่นเอง อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่คนไม่ค่อยพูดถึงเลนส์รุ่นใหม่กันก็คือเรื่องของความละเอียดและความแม่นยำในการโฟกัส ระบบโฟกัสของเลนส์จริงๆเนี่ยมันไม่ได้แบบไร้รอยต่อแบบเลนส์กลไกนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น step แต่มันเป็น step ที่ละเอียดมากๆนะครับ เช่นเลนส์ยี่สิบสามมิลเนี่ยโฟกัสจาก ศูนย์จุดสาม เมตรไปสุดสายตานะครับ มันอาจจะแบ่งเป็นขั้นทั้งหมดแบบ หนึ่งพัน ขั้นอะไรเงี้ยนะครับ ความละเอียดของ step ตัวนี้เนี่ยก็จะขึ้นกับขนาดของช่องรับแสงระบบมอเตอร์โฟกัสไปจนการสั่งงานของกล้อง เมื่อมีการเพิ่มความละเอียดของเซ็นเซอร์นะครับ ค่าตัวที่เรียกว่า Circle of Confusion ของเซ็นเซอร์เนี่ยมันจะลดลงไปด้วย ก็จะทำให้ Depth of Field เมื่อขยาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันน้อยลงกว่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นการโฟกัสของกล้องเนี่ยจะต้องละเอียดมากขึ้น step การทำงานของโฟกัสจะต้องถี่มากขึ้นด้วย ไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะเกิดการหลุดโฟกัสได้นะครับ เอ่อ เลนส์รุ่นใหม่เนี่ยมันจะต้องปรับทั้งกำลังแยกขยาย ความคมชัด การโฟกัสนะครับ และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งต้องพัฒนาตามกันไป ถามว่าทำไมผู้ผลิตเลนส์นะครับ ไม่ทำเลนส์ให้รองรับในทีแรก คำตอบคือจริงๆเขาทำได้นะครับ แต่ว่าเลนส์จะมีขนาดใหญ่มาก หนักมาก และแพงมาก ซึ่งไม่มีประโยชน์เลยที่เขาจะทำมาขายในตอนนั้น ถ้าผู้ผลิตเลนส์เนี่ยทำเลนส์ออกมาเทพสุดๆในทีแรกเลยทำได้ไหม คำตอบคือได้ครับ ถ้าผู้ซื้อยอมจ่ายแพงมาก และยอมแบกเลนส์ตัวใหญ่มากนะครับ ถ้ากล้องเราต้องการร้อยเส้น แต่เราไปเอาเลนส์แบบห้าร้อยเส้นมาใส่เนี่ย สามารถใส่ได้ไหม ใส่ได้ แต่มันจะแพงมากๆ แล้วไม่ได้มีประโยชน์ต่อการใช้งานนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเทคโนโลยี เทคโนโลยีที่ใช้เนี่ยมันจะแพงมากๆนะครับ อย่างสมัยก่อนเนี่ยชิ้นเลนส์ aspherical หรือ อี ดี เนี่ยมันจะอยู่ในเลนส์ตัวละแสนขึ้นไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยเลนส์ตัวละไม่กี่พันบาทนะครับ เลนส์มือถือยังมี aspherical มี อี ดี ให้ใช้งานเลย ระบบโฟกัสแบบ linear motor นะครับ ที่เร็วไวเบาแล้วก็ประหยัดเนี่ยฮะ สมัยก่อนไม่มีใช้งานนะครับ ถ้าเราจะเอาโฟกัสเร็วแบบ linear motor เนี่ย เราต้องใช้ ring motor ที่ใหญ่หนักแล้วก็กินพลังงานสูงมากนะครับ การทำเลนส์ดีเกินกล้องไปมากเกินไปเนี่ย มันจะทำให้เลนส์เนี่ยใหญ่แพงหนักนะครับ แล้วสุดท้ายก็คือไม่มีใครซื้อมัน แล้วถ้าเราใช้เลนส์รุ่นใหม่กับกล้องรุ่นเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ ที สอง เอ็กซ์ ที สาม เอ็กซ์ เอช วัน X Pro สอง X Pro สาม อะไรอย่างเงี้ย มันจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่กล้องรุ่นเก่าจะได้จากเลนส์รุ่นใหม่ก็คือความเร็วและความแม่นยำในการโฟกัสที่ดีขึ้นนะครับ จากการพัฒนาขึ้นของมอเตอร์ ความคมที่ดีขึ้นทั้งกลางและขอบภาพนะครับ มันอาจจะไม่ได้รีดเลนส์ออกมาได้สุดนะครับ แต่ว่ามันทำให้ทั้ง overall ทั้งหมดนะครับ ดีขึ้นหมดเลย การมีเลนส์รุ่นใหม่ก็จะทำให้เราไม่ต้องเปลี่ยนเลนส์ใหม่อีกครั้งหนึ่งเมื่อเราซื้อกล้อง gen ใหม่ไปอีกหลายปีเลยนะครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเลนส์หนึ่ง gen เนี่ยจะรองรับการทำงานได้ประมาณ สิบ ปีนิดๆนะครับ ก็จะรองรับกล้องได้ประมาณ สี่ห้า generation ซึ่งอันนี้ไม่ใช่หลักตายตัวนะครับ ประเมินจากประสบการณ์เท่านั้นเอง มาดูเรื่องจุดเด่นของเลนส์ Fujinon เอ็กซ์ เอฟ ใน gen ใหม่อย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมี สิบแปด หนึ่งจุดสี่ ยี่สิบสาม เอฟ หนึ่งจุดสี่ Mark ทู แล้วก็ สามสิบสาม เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ว่าเลนส์กลุ่มนี้เนี่ยมีอะไรที่ดีกว่าเดิมบ้าง อย่างแรกคือความคมชัดและรายละเอียดนะครับ Fujinon เนี่ยออกแบบเลนส์ทั้ง สาม รุ่นใหม่หมดนะครับ มีการใช้ชิ้นเลนส์แล้วก็เพิ่มจำนวนชิ้นแก้วคุณภาพสูงเพื่อเพิ่มคุณภาพของเลนส์ให้ภาพเนี่ยมันคมชัดขึ้นรายละเอียดสูงขึ้นนะครับ เราลองมาดูภาพเปรียบเทียบระหว่างเลนส์ทั้งสอง gen นี้กันหน่อย ลองดูเลนส์ ยี่สิบสาม Mark วัน กับ ยี่สิบสาม Mark ทู นะครับ จะเห็นว่ากลางภาพนะครับ อาจจะดูดูดีกันนิดนึง แต่ขอบภาพนี้ต่างกันลิบลับเลยนะครับ ดู สามสิบสาม กับ สามสิบห้า นะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ กลางภาพกับขอบภาพนี่ต่างกันลิบมาก ก็จะเห็นว่าเลนส์รุ่นใหม่เนี่ยกินขาดเลนส์รุ่นเก่าเลยนะครับ โดยเฉพาะขอบภาพเนี่ยคุณภาพต่างกันเยอะมาก มันจะได้ความคมชัดที่มากขึ้น รายละเอียดที่มากขึ้น การทำงานที่ดีขึ้นนะครับ อย่างชัดเจนทีเดียว โครงสร้างของเลนส์ ยี่สิบสาม เอฟ หนึ่งจุดสี่ Mark วัน กับ Mark ทู เนี่ยจะต่างกันมากพอสมควรนะครับ มีจำนวนชิ้นเลนส์ทั้งธรรมดา อี ดี และก็ Aspherical เนี่ยเพิ่มขึ้น โครงสร้างชิ้นเลนส์กลุ่มหน้ามากขึ้นด้วยนะครับ ส่วน สามสิบสาม เอฟ หนึ่งจุดสี่ กับ สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ เนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับ จะมีชิ้นเลนส์พิเศษเพิ่มเข้ามาหลายชิ้น แล้วก็เพิ่มจำนวนกลุ่มเลนส์ชิ้นหน้าเพื่อทำให้ภาพเนี่ยคมชัดทั้งกลางและขอบนะครับ รวมทั้งการประกอบจะประณีตขึ้นด้วยนะครับ จะละเอียดขึ้นด้วย เอ่อมันจะลดอาการมืดที่ขอบภาพนะครับ ไปค่อนข้างเยอะทีเดียว เลนส์รุ่นใหม่ทั้ง สาม ตัวเนี่ย โครงสร้างเป็นอลูมิเนียมอลลอย เพิ่ม weather seal เข้าไปทั้งหมดนะครับ เพื่อให้ใช้งานในสภาพแวดล้อมโหดๆได้ดีขึ้น ทั้งอุณหภูมิความชื้นฝุ่นละอองนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องตัดระบบ Manual Focus แบบการดึงกระบอกเลนส์เข้าออก เพื่อให้ สร้าง ดับเบิลยู อาร์ ที่เป็นระดับโปรได้ ในเรื่องของ bokeh เนี่ย เลนส์รุ่นใหม่ใช้ม่านช่องรับแสง เก้า ใบ เพื่อให้ bokeh เป็นทรงกลมนะครับ ในขณะที่รุ่นเดิมจะใช้ม่านช่องรับแสง เจ็ด ใบทำให้ bokeh ของเลนส์รุ่นใหม่เนี่ยมันกลมขึ้นเมื่อหรี่ช่องรับแสง ระบบโฟกัสของเลนส์รุ่นใหม่ทั้ง สาม ตัวเปลี่ยนจาก ดี ซี Cordless Motor นะครับ มาเป็น Linear Motor ทั้งหมด ซึ่งระบบ Linear Motor เนี่ยจะโฟกัสโดยการใช้แม่เหล็กไฟฟ้าผลักชุดเลนส์ที่ยึดอยู่บนรางนะครับ ไปด้านหน้าและด้านหลัง ทำให้การโฟกัสเนี่ยมันเร็วแม่นยำ รวมทั้งความละเอียดของ Step Focus เนี่ยก็เพิ่มมาอีกมากมายด้วย ลองดูความเร็วในการโฟกัสนะครับ ระหว่างรุ่นใหม่กับรุ่นเก่า ลองดูการ follow focus ในโหมดวิดีโอนะครับ ระบบมอเตอร์แบบ linear motor เนี่ย นอกจากจะทำให้โฟกัสอัตโนมัติดีขึ้นนะครับ จะเห็นชัดเจนว่าการโฟกัสมันมีความต่อเนื่องและนุ่มนวลมากขึ้น การกำหนดตำแหน่ง เอ บี ก็ยังทำได้แม่นยำมากขึ้นด้วยนะครับ จากการทดสอบเปรียบเทียบในเชิงเทคนิคนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าเลนส์รุ่นใหม่เนี่ยมันให้คุณภาพทั้งกลางและขอบ ไม่ว่าจะความคมชัด ความคาดสีความฟุ้งอะไรต่างๆเนี่ยที่ดีกว่ารุ่นเก่าเยอะมากนะครับ คนละเรื่องกันเลย เมื่อเราเอาเลนส์รุ่นใหม่เนี่ยไปใช้กับกล้องรุ่นเดิมนะครับ มันจะยกระดับการทำงานของกล้องนะฮะไฟล์ภาพเนี่ยให้เหนือขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง ก็คือมันไม่ได้เหมาะกับกล้องรุ่นใหม่อย่างเดียว ใช้กับกล้องรุ่นเก่า มันก็สามารถยกระดับการทำงานขึ้นไปได้นะครับ ถ้าใครที่แบบใช้กล้อง Fujifilm อยู่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแบบแหมอยากได้ตรงนี้เพิ่มอีกหน่อย อยากได้ตรงนั้นอีกนิดนึงเนี่ย บางทีนะครับลองไปเลนเอ่อเล่นกับเลนส์รุ่นใหม่ดูนะครับ สิบแปด หนึ่งจุดสี่ ยี่สิบสาม หนึ่งจุดสี่ Mark ทู สามสิบสาม หนึ่งจุดสี่ เนี่ย คุณอาจจะได้สิ่งที่รู้สึกขาดไปเนี่ยกลับคืนมา โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนกล้อง ไม่ต้องย้ายค่าย ไม่ต้องเปลี่ยน system นะครับ ไม่ต้องไปแบกหนักขึ้น ไม่ต้องจ่ายแพงขึ้นก็ได้นะครับ ต้องไปลองครับ อันนี้บอกเลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวการทดสอบภาคสนาม การใช้งานภาคสนามจริงกำลังจะตามมาครับ สำหรับ ยี่สิบสาม หนึ่งจุดสี่ Mark ทู แล้วก็ สามสิบสาม หนึ่งจุดสี่